โอเค สวัสดีทุกคนวันนี้เอาขนมยอดฮิตของทีมงานของลูกๆผมในคำโตๆเนี่ยมาดูได้ว่ามึงกินอะไรกัน เข้ามาสู่รายการชมไปบ่นไปใน EP ที่มั่วที่สุด เริ่มจากอะไรดี เริ่มจากอันที่ผมกินเลยเลยกัน อันนี้ผมกินทั้งบ้านตลอดเวลาทุกวันเวลา3เวลา ทั้งหมดนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับเทสโตดูเข้ามาเลยนะครับ ไม่รู้จะกินทำไมเพราะกินอยู่ ตลอดเวลาบิสมิลลาห์ อันนี้โดนตลอดนะครับ ไม่รู้เทสโตใส่อะไรเข้าไปนะ มันจะมีอาการแบบ ต้องกิน อันนี้ของใครครับ
ของพี่โตแหละพอไปเช็คหลังบ้านมา
อันนี้ของผมเองอ๋อไม่น่าละอันนี้มันเช็คกับเมียผมเองนะครับภรรยาเมียผมว่าผมชอบกินไหนใช่ผมชอบกินนี้ อันนี้5ดาวขาดไม่ได้วันไหนไม่ได้กินมันจะรู้สึกลงแดงทั้งบ้านเลยทั้งบ้านสปอนเซอร์เข้าได้เข้ามาเลยนะครับ ขอน้ำหน่อยว่าน้ำ น้ำที่ผมชอบ <coughs> ยี่ห้อนี้เหมือนกัน <coughs> อันนี้มึงยังกินกันอยู่อีกจอลลี่แบร์จอลลี่จอลลี่เอ้เพลงมันกินเป็นไงวะ
มีด้วยเหรอ
มีดิแต่มันเป็นสีน้ำตาลนะ อันนี้รสอะไรนี่มีฮาลาลนะครับเมื่อก่อนไม่มีนะ หลังๆมีฮาลาลรู้สึกว่ามันมีดันที่ตุรกีมานะอันนี้จอลลี่แบร์เป็นที่ฮิตของลูกสาวผมทั้งหมดนะครับแล้วก็ผมเลิกกินละกูแก่เกินละใครกินวะอันนี้
บางจี๊ด
บังจี๊ด นี่ของบังจี๊ด บังจี๊ดชอบหมีบังจี๊ดชอบกินชอบรสเลยบังจี๊ด
ผมกินได้ทุกอันผมแยกไม่ออก
บิสมิลลาห์ บังจี๊ดนี่แม่ง อายุ12
ให้กี่ดาวครับ
โจเลียบอกเฉยๆนะผมให้3เต็ม5 อันนี้ดีกว่า อันนี้ก็เคยกินรู้สึกว่าอร่อยเหมือนกันมีฮาลาลนะครับใครอยากให้เนื้อแท้ทำอะไรอย่างนี้ที่เป็นสไตล์เนื้อแท้คอมเมนต์มาไหนมีเว็บอ่ะ เวฟด็อกของใครอ๋อ AI ของเรานี่เองทำไมชอบอันนี้
มันสะดวกเวลากินตอนเช้าครับ
นี่กินตอนเช้าเหรออย่างเดียวเลย
ประมาณนะครับ
ไม่ค่อยดีนะเนี่ย
<laughs>
มันจะกินให้มันดีกว่านี้หน่อยดิไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยกินอาหารอย่างนี้ทำไม
ได้ครับ แบบมันแบบชั่วโมงเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยครับ
รีบ
มึงจะรีบอะไรกันนักกันหนาตื่นกี่โมง
ตื่น7:30ครับ
7:30มันกินไข่3 ฟองไข่อะไรได้หมดแล้ว โอเคแล้วชอบทำไมนี่ชอบทำไม
เออมันเป็น
มันสะดวกเดียวเลย
ใช่มันสะดวกครับ
อร่อยป่ะ
ไม่อร่อยกูไม่สนใจแล้ว
อร่อยอร่อยครับมันมีชีสข้างในด้วยครับ
อ๋อ บิสมิลลาห์ ไส้กรอกโอเคเอามีชีสอยู่ข้างในชีสข้างในไส้กรอกด้วยกลิ่น smoke อร่อยจริงๆอ่ะเอามาทิ้งไว้เป็นอุณหภูมิห้องแล้วก็เวฟแป๊บเดียวดีกว่าเพราะเวฟมากเนี้ยไอ้นี่แฉะ เพราะความชื้นมันจะไม่อร่อยบอกไว้ก่อนไส้กรอกเนี่ยนะไส้กรอกเนี่ยมันจะมีมันใส่สารกันบูด มันต้องใส่มันไม่ได้กินเยอะๆไม่ดีกินตอนเที่ยงหรือ snack หรืออะไรเงี้ยโอเคอย่าไปซัดใส่เข้าเพาะตอนแรกกูเล่นสารกันบูดก่อนเลยเนี่ยมันจะเดี๋ยวมันกลายเป็น AI ของจริงนะบอกไว้ก่อนอร่อยนะแล้วผมให้4 เต็ม 5เพราะว่าถือว่ารสชาติโอเคนะครับขนาดราคาเท่าไหร่
30ประมาณครับ
texture ฮอทดอกโอเค อันนี้น่าสนใจมากไส้ปูอัดป่ะไม่ใช่เว้ยกุ้งเด้งเว้ยอย่าเพิ่งหยิบไปนี่อันนี้4 เต็ม 5ก็ต้องกินให้หมดอันนี้ AB Core AB Pocket กุ้งผสมปลาโอ้มันใครกินวะเนี่ยใคร
AE
AE โอ้นี่ abstract นะกุ้งทำไมชอบอันนี้
อร่อย
อย่างเดียวเลยเหรออย่างอื่นไม่อร่อยละ
มันแพง
ชอบกินของแพง ไม่มีปูอัดไม่ชอบเหรอ
ไม่อันนี้มันไม่
นี่
ได้เป็นขนมปังเลยมันเป็นแบบ
เวฟมาแล้วครับ
อ๋อโอเคดูดิไม่เคยกินไว้นี้ไม่มีซอสเหรอ
มันเป็นซอสข้างในครับ
โอเคตรงไม่ค่อยชอบทงคัตสึเท่าไหร่แต่ว่าในชุบแป้งถือโอเคนะไอ้ texture เด้งๆเนี่ยมันไม่ใช่ทางผมแป้งกลิ่นปลาไม่ค่อยเหม็นคาวนะ แล้วก็มีอะไรกุ้งด้วยใช่ไหมซอสไม่เห็นมีเลยไหนซอสวะ
มันมีอยู่ครับแต่ว่ากัดไม่โดนหรอก
อันนี้ถ้าใส่ซอสพวกเหมือนแบบซอสตาไก่ทอดอันหนึ่งรสพริกอ่ะน่าจะเข้าอันนี้ถือใช้ได้กินทำไมกินตอนเช้าหรือไง
ใช่
แล้วทำไมไม่มีกินอย่างที่บ้านอย่างอื่นทำไมต้องกินอาหารซองด้วย
รีบไงรีบมา
อ๋อเหรอเนื่องจากผมไม่ชอบกินปลาอะไรนักหนานะถือว่าโอเคนะผมให้
ทำงาน
3.75 อันนี้เนื่องจากรสนิยมของผมนี่เป็นไงนะ double ไก่ชีสของไอเคมานทำไมกินไก่กันเยอะจังวะเนื้อไม่มีเหรอ
เนื้อไม่มีครับรอของเนื้อแท้ฮะ นี่
ทำไมกินนี้ editor
มันอิ่มดีครับเพราะว่า
ทุกคนเน้นอิ่มนะ
<coughs> ปกติผมจะกินโจ๊กแต่ว่าร้านโจ๊กปิดก็เลยกินไก่
เอา ขนมปังเนี่ย texture คล้ายๆกันนะผมว่าคล้ายๆกับไอตัวฮอทดอกนี่น่าจะเป็นของ CPR เหมือนกันแหละผมว่าแป้งเดียวกันแล้วก็ใส่ mayo เหรอ mayo ใส่ชีสบิสมิลลาห์ กินมันฝรั่งเหมือนกันแล้วมีเผ็ดหน่อยนะฮะ
ใช่ครับตัวไก่
4 เต็ม 5นั่นถือโอเครสนิยมดีใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้ใช่ว่ามันไม่มีจะกินบางทีคนกินก็ยังกินไม่ดีแต่ไม่มีจะกินแล้วกินของดีอันนี้ยกนิ้วให้นิ้วให้
ดิซากันแล้วครับ
อันนี้เขาเป็นสาย สุลต่าน <coughs> cheese finger อันนี้ยอดขายดีเด่นมากของตัว CP นะเขาขายดีมากผมไปคุยกับเซเว่นมาเขาบอกนี่ดีมากเนื้อไก่ปรุงรสนะครับมีฮาลาลด้วยนี่มีน้ำจิ้มให้ป่ะ finger ไก่ ผมไม่ชอบนักเก็ตอย่างนี้นะส่วนใหญ่นะแต่นี่ของใคร
นี่
นี่ของเรา
ของผมครับใช่ครับ
จะมากินนี้เร็วอีกแล้ว
ขนมจีน
มัน หลายชิ้นครับ
อันนี้เอาคุ้มนะครับ บิสมิลลาห์ เราเข้าใจแล้วทำไมดัง โอเคกินตอนเช้า
ตอนบ่ายครับ
ตอนบ่ายแล้วข้าวไม่กินเหรอ
ของว่าง
ไม่ของว่างครับของว่าง
ของว่างของว่าง
นี่ของว่าง
เวลาทำงานหิวๆผมก็ชั่วโมงละชิ้น
ชั่วโมงละชิ้นเหรอ โอ้คนนี้เขาเน้น economy มากเลย กินคุ้มชั่วโมงละชิ้นประหยัดเลี้ยงท้องไว้ อันนี้โอเคอร่อยนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคไม่เด็กนะครับ อันนี้อร่อย4 เต็ม 5เหมือนกันเข้าเซเว่นได้ ไอ้ที่พูดอวยทั้งหมดทุกคนนะครับ กรุณาติดต่อกลับมาด้วยนะฮะ กลับมาด้วยอ้าวโหอันนี้คนนี้ใครกินอันนี้นะครับ อันนี้2 ขวบครึ่ง Voice Cracker ไทย โอ้ นี่หุ่นเนี่ยน้องใหม่ ชื่ออะไรนะ ซีด้าเลยเหรอซีด้าเนี่ยเป็นไม้ชนิดหนึ่งทำไมชอบอันนี้ อันนี้มันเด็ก2 ขวบกินนะเนี่ย
ทำไมชอบอันนี้
อร่อยดีครับ มันแบ่งกินได้เรื่อยๆ นั่งทำงานแล้วก็
อายุเท่าไหร่
26แล้ว
26แล้วได้กินตอนไหนกินเล่น
กินระหว่างทำงานใช่ครับ
กินเล่นเล่นไม่ใช่กินข้าวเช้านะ
ไม่ได้กินข้าวเช้า
ไอตัวขนมปังเนี่ยคล้ายๆรสมันเอามาจากไอ oat cracker กล่องสีเขียวไม่รู้เคยกินป่ะ อันนี้คลาสสิกมากเลย มันเป็นแครกเกอร์ base ใช้ทำเค้กทั้งหลาย ถ้ามีขึ้นหน่อย สีเขียวเป็นรูปผู้ชายฝรั่งใส่หมวกแบบโบราณอ่ะเคยเห็นไหม oat cracker อะไรสักอย่าง มันใช้ขนมปังแครกเกอร์นี้แล้วก็ใส่ไส้อะไรครีมฮะ โอเค แต่กินอย่างนี้มากๆไม่ดีนะน้องครับ มาการีนเต็มนะครับ เนยเทียมเท่าไหร่
6 บาท
6 บาท
6 บาท เนื่องจากตัวเองไม่กินไอ้ขนมอย่างนี้นะ แต่ว่าคุณภาพผมให้ 3.5 คุณภาพโอเค 6 บาทถือว่าราคาดีนะ แล้วก็คุณภาพโอเคนะ ไม่ห่วยนะ โอเค ขอบคุณครับ หมดหรือยังวันนี้นี้ มาอีกแล้วขนมนี่ Break Super มีฮาลาลนะครับ ของใคร
ของผมอีกแล้ว
ไอ้บางจีดอีกแล้ว แต่ละอันมันกินข้าวบ้างวะ
อันนี้เป็นของว่างกินเล่นๆ
มึงนี่ก็ว่าง ว่างกินกันถึงหากินข้าวเปล่า
ผมกินว่างทั้งวันผมก็เลยกิน
อ๋อ โอเค
รสชาติมันหรูแต่ว่ามันถูก
เท่าไหร่
10 บาทมั้ง
10 บาทนะโลเลยอร่อย 4.5 อันนี้ถือว่ามันไม่เลี่ยนและไม่มีเหม็นช็อกโกแลตด้วยนะ และไม่หนักเกินไปมาของฝรั่งมันอาจจะหนักกว่านี้โอเคอันเนี้ย นี่ของตาล ตาลมันชอบอันนี้ ของใคร ทันตากล้องเลนแคบคนนี้เขาเก็บภาพแคบตลอดทำไมชอบอันนี้
มันอมแล้วสดชื่นดีครับ
อ๋อมันสดชื่นนี่กินมื้อเช้า
ไม่กินเวลาว่างครับ
กินมื้อเช้าแกะให้หน่อยแล้ววะไม่มีเล็บวะไอ้นี่สดชื่นจริงเม็ดเล็กเด็กระวังนะครับ กินแล้วจะติดคอมันเล็กมากนะลื่นมาก มันมีอยู่รสเดียวป่ะ
มีหลายรสเลยครับ
รสน้ำผึ้งมะนาวมีป่ะ คลาสสิกเดี๋ยวพอนต้องน้ำผึ้งมะนาวแล้วก็มีรสสีขาวของมันตอนนี้กล่องเท่าไหร่
มีครับสี 29 บาทครับ
29 บาท 29 บาทเรื่อง3,000 บาทแม่งถูกกว่าเยอะเลยนะ เพราะว่าเม็ดมันใหญ่กว่านี้นะเว้ยอันนี้รสอะไรวะมันมีเมื่อก่อนมันเดี๋ยวนี้มีป่ะมีรสเชอรี่ป่ะไอเนี่ยรสอะไรวะเนี่ย watermelon รสแตงโมกูไม่เคยเหมือนแตงโมเลยนะแต่ว่าเขาบอกเป็นรสแตงโมนี่ บางตาก็ชอบกินนะครับอร่อยดีแต่ผมเฉยๆกับไออันนี้รสนี้ผมให้3นะครับผมเฉยๆกับอันนี้ถ้าหยิบรสน้ำผึ้งมะนาวมาผมจะให้4แต่อยู่ที่รสมันอยู่ที่คนชอบ
ครับ
เราชอบรสนี้เหรอ
ใช่ครับ
รสนี้เลยอะไม่กินรสอื่นด้วย
กินครับแต่ว่าถ้าให้เลือกก็เลือกรสนี้ครับ
แฮกอะแฮกรู้จักว่าแฮก
รู้จักครับ แต่ว่ามันเผ็ดไป
อ๋อเย็นๆสบายๆอันนี้กินหลังกินอาหารล้างปากให้ปากไม่เหม็นนะครับโอเคทำเลยละเสร็จแล้วสุดท้ายอันนี้โหนี่มึงคลาสสิกมากเลยนี่กูป.2 แต่เมื่อก่อนเสียบไม้อันนี้เป็นปลาหวาน ต้องตัดว่ะเฮ้ยใครชอบเนี่ยใครชอบไอ้คิง อ๋อเหรอมึงยังกินอยู่ไหมแกวะ
กินยังกิน คิดถึงไงมันหากินยาก
โอ้ยคิงกินปลาหวานมึงจะย้อนยุคไปถึงไหน
มาเจอประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วตอนเนี้ย
โอ้เมื่อก่อนเนี่ยกินกระจายนะสมัยอยู่ปานพันธ์เนี่ยบิสมิลลาห์ วันนี้มันคุณภาพดีสมัยผมกินจะแข็งกว่านี้ จะแข็งกว่านี้ใช่ถ้าเสียบไม้มันอาจจะแข็งกว่านี้นี่ห่ออะไรอ่านไม่ออกเว้ยมันเล็กทิบอะไรมันอ่านไม่ออกนะเหมือนเขาเอาไปยาปลาไปย่างก่อนแล้วค่อยไปเคลือบน้ำตาลหรือเคลือบหวานเนี่ยอร่อยนะถ้าคุณภาพอันนี้คุณภาพไม่5แต่ กูไม่กินปากเหม็น
เหลือเท่าไหร่ครับเหลือเท่าไหร่
เหลือ 3.5 แต่คุณภาพถ้าใครชอบกินอันนี้นะอันนี้ผมว่าดีกว่าสมัยเสียบไอ้พวกเสียบไม้นะนี่คุณภาพ5ยี่ห้อนี้นะมาถึงน้ำโออิชิโอ้ยนี่มันแมสทำไมชอบอันนี้ครับ ชอบกินหวานไม่กินเฮลซ์บลูบอยอ่ะ
อันนี้มันมีชาด้วยฮะ
อ๋อ อันนี้กินประจำนะครับอันนี้กินประจำกินอย่างเดียวอันเดียวเลยเหรอยี่ห้อนี้รสนี้
ใช่ฮะแต่กินแค่กลางวันนะฮะ
อ๋อ กินแค่กลางวันทำไมมีเคล็ด
เพราะว่ากลางคืนเอาขวดไปใช้
ใช่
อันนี้น้ำผึ้งมะนาวไอซ์ทีต้องกินยี่ห้อนี้ รสนี้อย่างเดียว
ใช่ฮะ มันรสยี่ห้ออื่นแต่รสนี้ก็ได้ฮะ
อ๋อแล้วยี่ห้อแต่รสนี้แต่ชอบน้ำผึ้งมะนาว
ใช่ครับ
อ๋อน้ำตาลเยอะนะเฮีย
โอ้โหดูจากตัวแล้ว
<laughs> อันนี้โอเคถ้าเป็นผมกินอันนี้ผมให้ 3.5 เหมือนกันน้ำผึ้งมะนาวกูกินมาจนไม่ไหวละ10 ปีของกูกินน้ำผึ้งมะนาวตลอดเวลานะครับโอเคอันนี้ สิงโซดามะนาว ใครกินอันนี้
ผมครับ
ทำไมกินเนี่ย
ผมชอบกินเวลาหลังกินข้าวค่ำๆครับ
ใช้เป็น mix ใช้เป็นมิกเซอร์ใช้เป็นอะไร
มันจะจุกใช่ใช่ครับ
จะได้เลย อ๋อกินย่อยน้ำตาลไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มี
มันก็เลยกินไม่อ้วนโซดามีฮาลาล0 แคลอรี่ด้วยอันนี้เขาเนียนอยู่แล้วไม่อ้วนสังเกตดูดิ
วันนั้นหยิบอีกกระป๋องหนึ่งอ่ะ
ครับผม ไม่ใช่
อันนี้เอาสุขภาพไม่สนใจรสชาติไม่เอา
<laughs> มันออกมะนาวนิดหน่อยใช่ใช่ครับเลมอน
อ๋อมีมะนาวอยู่แล้ว อ๋อ <laughs> ไอ้นี่เสียงอันนี้รสมะนาวโซดาใช่ไหม 3.5 ผมต้องหวานผมติดหวานนี่ถ้าสุขภาพให้เลย4กินน้ำก็ได้นะ กินน้ำหน้าเนี่ยเลอเลยเห็นไหมกินแล้วเลอเลยมาเลยอ่ะโอเค โอ้โหนี่แบรนด์ซุปไก่สกัด
ของรุ่นใหญ่
ของรุ่นใหญ่รุ่นไหน โอ้นี่40 up
43
40 up 40เท่าไหร่
3ครับ
บางคนบอกเหม็นนะแต่ผมชอบถ้ากินแล้วก็ แช่เย็นนะสุขภาพดียังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกสุขภาพดีแล้วดีเปล่า
ผมจะกินช่วงขับรถนะครับ
ดีเหรอ
ใช่ครับ
จริงเหรออันนี้กินแล้วดีด้วยเหรอก็แปลว่าไม่ง่วงนานป่ะ
ใช่ แล้วก็มัน
นานขึ้นกี่นาที
ครึ่งวันครับ
ขวดเดียวนี่ยาวๆเลยเหรอ
ยาว
ไอ้นี่ไม่เพิ่งรู้นะเนี่ยอ๋อไม่มีคาเฟอีนนะ
ๆไม่มีครับ
ถ้างั้นนี่ดีกว่าพวกกินไอ้พวกกาแฟอะไรอันนี้ดีกว่าเยอะนะ
กินตอนอาหารยังไม่อิ่มท้องครับ ให้อาหารประมาณ 50-60%
แล้วท้องว่างกินได้ไหม
ท้องว่างกินแล้วดี
ดีเลยฮะ
อย่าว่างมากครับพี่โต
เดี๋ยวเบื่อ
ให้กินพอประมาณรสอันนี้รสดั้งเดิมใช่ไหม
สูตรเข้มข้นครับ ปีหนึ่งทาน2 ขวดครับพี่โต
2 ขวดเหรอ
เพราะว่าใช้เดินทางไกลปีละ2 ครั้ง
เดินทาง
อ๋อนี่ขวดเท่าไหร่
69ประมาณ
79
69ไอ้แล้วไอ้ขวดไอ้กันหนึ่งอะ
ประมาณ40 39
อันนั้นมันครึ่งหนึ่งป่ะโอเคผมชอบนะนี้5 เต็ม 5เลยคนแก่คุยกัน มันจะรู้เรื่องเมจิลุก lactose free ผ่านกระบวนการย่อยแลคโตสแล้วใครของใครนี่กินนมแล้วโอ้โห ตากล้องเลนวายของเรานี่เอง ชารีฟ กินนมวันละกี่ขวดครับ
วันละขวดครับ
ตอนเช้า
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะเพราะต้องกินนมแต่เด็กใช่ป่ะ
ผมแวะซื้อ
เราต้องช็อกโกแลตอย่างเดียว
ใช่ผมชอบช็อกโกแลต
แลคโตสทำไมต้อง lactose free ด้วย
นมวัวแท้ผมจะแน่นๆมันจะ
แน่นนี่แปลว่าอะไร มันเหมือนพองใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวดูรสช็อกโกแลตต้องเมจิใช่ป่ะ
ครับ
โฟร์โมสชอบป่ะ
ไม่ค่อย
โอเครสเหมือนเดิมแลคโตสไม่มีแต่ว่ามันเหมือนเดิมนะรู้สึกมันเบาๆขึ้นเนาะ โอเคโอเค เก่งมันจ้องมัน จะเอาวะ <laughs> โอ้นี่ซาชาชอบลูกสาวผมชอบเลยนมช็อกโกแลตรสนี้ lactose free กล่องเท่าไหร่
37ครับ
มีแคลเซียมและฟอสฟอรัส37 บาท 3.75 เพราะไม่มีออร์แกนิก
27ครับ
27 ยังอ้อๆอยู่นะครับ40 กว่านี่ห้ามกินนมแล้วเพราะว่านมพวกนี้มันมี วัวเลี้ยงอะนะมันจะมีสารเสริญอะไรเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นไม่เป็นยาแต่ถ้าออร์แกนิกเชิญเลยแก่แค่ไหนเชิญกินได้อันนี้ 3.75 เพราะไม่มีออร์แกนิก 3 อันดับนะในทั้งหมดนี้ถ้าจะผมจะไปไถมันตอนที่มันนั่งกินกันกูจะไถใครก่อนฮอทดอกก่อนเลย1อันแล้วก็ แบรนด์แล้วก็นม กินนี่ก่อนตบด้วยนี่แล้วก็ตบด้วยนี่แล้วก็ดีดกลับบ้านอ่ะสำหรับวันนี้ประมาณนี้ ตอนหน้านะชมไปบ่นไปตามใจพนักงานอีกนะเขาจะเอาของแปลกแต่บอกไว้ก่อนเลยนะครับกะปิบูดูปลาร้าไม่กินนะมึงอย่าแปลกไปถึงขนาดนั้นมึงอย่าให้กูอ้วกออกรายการนะใครต้องการจะให้เรารีวิวอะไรเชิญติดต่อมาได้ในชมไปบ่นไปเจอกันใหม่ตอนหน้าครับอินชาอัลลอฮ์ครับสวัสดีครับ